ติดตั้งรีโมทกดปุ่ม Start SmartKey Mitsubishi Triton นะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ จะได้ไฟ เอ ที ซี วิทยุนะครับ กดอีกหนึ่งครั้งนะครับ จะได้ไฟ on ใช้ระบบแผงหน้าปัดนะครับ ถ้าต้องการ Start นะครับ เหยียบที่เบรกค้างไว้นะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้ง เครื่องยนต์ก็จะ Start ติดนะครับ ถ้าต้องการดับเครื่องนะครับ เหยียบเบรกค้างไว้กดปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ เครื่องยนต์ก็จะดับลงนะครับ สั่งล็อกที่รีโมทนะครับ กดรีโมทนะครับหนึ่งครั้งนะครับ ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นฟังก์ชัน ระบบไม่ให้มี auto lock นะครับ สั่งล็อกนะครับ ปลดล็อกนะครับ หลังจากล็อกรถไปแล้วนะครับ รีโมทสตาร์ทนะครับ สิบห้า วินาทีนะครับ กดรูปสายฟ้าค้างไว้นะครับ เครื่องยนต์ก็จะสตาร์ทติดนะครับ มีเสียงตอบรับมาสามครั้งนะครับ พร้อมสัญญาณไฟเลี้ยวนะครับ รถจะล็อกอยู่นะครับ ภายใน สิบถึงสิบห้า นาทีถ้าเราไม่กลับมาที่รถเครื่องยนต์ก็จะดับลงเองนะครับ สั่งดับเครื่องด้วยรีโมทกดรูปสายฟ้าค้างไว้นะครับ ระบบก็จะล็อกอยู่นะครับ